สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยค่ะ รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมนะคะ วันนี้นี่อยู่ในบรรยากาศของงานสัมมนาใหญ่ประจำปี PSI ปี 2011 ค่ะ เรียกได้ว่าคึกคักมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะตอนนี้นะคะเพื่อนช่างของเราเนี่ยกำลังหลั่งไหลกันมาณที่นี่นะคะสตูดิโอของ Workpoint ค่ะที่ปทุมธานีค่ะ จากยอดล่าสุดนะคะที่เราได้รับมาก็คือ 1,600 คนค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าแน่นหอแน่นอนนะคะเพราะพื้นที่มีอยู่จำกัดก็คือ 1,200 คนนะคะ แต่บรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงนี้ต้องติดตามค่ะ คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนช่างบางส่วนค่ะ ที่ไปลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ก็จะมานั่งรอช่วงเวลาค่ะ ที่จะเริ่มการสัมมนานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเพื่อนช่างบางส่วนกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สมนึกสบายดีนะคะ
ครับ สบายดีเลย
โอ้โหวันนี้มาแต่เช้าเลยเหรอคะ
เช้าเลยครับ
มากี่ท่านคะ
มาสามฮะมาทั้งครอบครัว
มาทั้งครอบครัวเลยแล้วทำไมถึงสนใจที่จะมางานสัมมนาครั้งนี้ล่ะคะ
ครับ ครับ โอ้อันนี้เป็นมิติใหม่เลยในวงการนะครับผมก็ติดตามมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับรู้ว่าระบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ ธุรกิจทางด้านดาวเทียมผมว่ามีการตื่นตัวอย่างรุนแรง ไม่ใช่ธรรมดาเรียกว่ารุนแรงมากๆ
โอ้โห
มาจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครอุ้ยมายังไงมายังไง
ครับ ก็นั่งรถมา
มาเองหรือว่ามารถ
มาเอง
สำหรับเพื่อนช่างท่านใดนะคะ ที่พลาดในการจองบัตรร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะรายการของเราจะเก็บเกี่ยวเอาบรรยากาศรวมถึงเนื้อหาบางส่วนนะคะ ไปฝากทั้งวันนี้และเทปวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เพื่อนช่างพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศข้างหลังนี้ที่กำลังคึกคักอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือจุดลงทะเบียนค่ะ เพื่อนช่างของเรามาตั้งแต่เช้าค่ะ จาก plan เนี่ยที่เราวางไว้ก็คือเวลา 11 โมงจะมีการลงทะเบียนนะคะ เพื่อนช่างเรามาตั้งแต่ก่อน 9 โมงค่ะ แล้วก็คึกคักอย่างนี้มาตลอดเลยนะคะสำหรับการลงทะเบียนเนี่ยจะมีความพิเศษมากๆค่ะ เพราะเขาจะได้รับของที่ระลึกก็คือเป็นพวงกุญแจนี่นะคะ เป็นความพิเศษของงานสัมมนาครั้งนี้โดยเฉพาะนะคะ และสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาเท่านั้นนะจ๊ะที่มาลงทะเบียน นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการรับเสื้อโอเค อย่างที่นิกใส่นี้นะคะ บางคนก็จะได้ไปก่อนหน้านี้ก็ได้ไปซักก็ได้ไปรีดนะคะ ใส่มาอย่างเท่อย่างหล่อแต่สำหรับใครบางคนนะคะที่มารับหน้างานค่ะ ก็เปลี่ยนกันนะคะ ก็เท่ก็หล่อไม่แพ้ใครค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเพื่อนช่างที่มาลงทะเบียนกันดีกว่าเพราะดูคึกคักมากเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีครับผม มานานหรือยัง
เพิ่งมาถึงครับ
เพิ่งมาถึงทำไมมาช้าล่ะ
อยู่เพชรบุรี
โอ้เหรอ มายังไงมายังไงรถส่วนตัวหรือ
รถที่ศูนย์เขาจัดมา
อ๋อเหรอ แล้วดีไหมที่เขาจัดมาอย่างนี้
ดีครับ
เอาไปคุยกับสองหนุ่มนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะ จากไหนคะ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเหมือนกันมากี่คันรถวันนี้
ครับผม วันนี้ราชบุรีมาหนึ่งคันรถ
โอ้โห
ครับ
หลายคนเลยทีเดียว คาดหวังอะไรในงานสัมมนาอยากเห็นอะไร
ก็อยากเห็นจานตัวใหม่ จานเค
จานโอเคใช่ไหม
ครับผม
แล้วคิดว่าจานโอเคจะทำให้เราขายจานได้มากขึ้นไหม
น่าจะได้เพราะว่าพื้นที่บางที่ก็ต้องการที่ว่าติดจานเล็กๆตัวนี้มันไม่มีติดก็น่าสนใจดี
แล้วเรามีตลาดไว้แล้วหรือยังคะ มีลูกค้าเรียกร้องยัง
มีครับมี
โอ้โห นี่ก็ยิ้มเลยสิขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า
สบายดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเอาเก้าอี้มานั่งกันนิดนึง มากี่คน มากี่คน
16 คนวันนี้
โอ้โห มากันยังไงล่ะ
เหมารถตู้มา
เอารถตู้มา น้ำท่วมหรือเปล่าที่บ้านอ่ะ
ตัวจังหวัดท่วมแต่ที่บ้านไม่ท่วม
โอ้โห
ทางรัฐครับ
เพราะเราไปอยู่บนหลังคาหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่ เป็นยังไงบ้างงานสัมมนาครั้งนี้เนี่ย คิดว่าพิเศษกว่าครั้งอื่นๆไหม
รู้สึกพิเศษดีครับนะ
ยังไงยังไง
มันคนมากแล้วก็มันแปลกที่ว่ามาเวิร์คพอยท์นะ
ใช่ไหม
ใช่
เราไม่ใช่ไปเมืองทองไม่ใช่ไปโรงแรมแล้ว แต่มาที่นี่สตูดิโอเลย
ใช่ครับ
เตรียมกล้องมาถ่ายรูปหรือเปล่า
เอามา3กล้อง
โอ้โหมาสามกล้อง อยากให้ได้น้อยหน้าจากคนอื่นเลย
ใช่ครับ
ที่บ้านน้ำท่วมหรือเปล่า
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมนะ ยังโอเคอยู่นะ
โอเค
แล้วขายจานเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนี่คะ
นี่ก็โอเคสิคะจานโอเคเป็นไงคิดว่าการตอบรับจะดีไหม
พี่คิดว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะดีกว่าจานใบใหญ่นะ
เดี๋ยวคุยกันหน่อยเดี๋ยวคุยกันหน่อย จากไหนคะจากไหน
จากนนท์ค่ะ
จากนนทบุรีมากี่ท่านคะวันนี้
2ท่านค่ะ
มาสองท่านเลยโอ้คิดเห็นยังไงกับจานโอเคที่ออกตลาดมา
ก็น่าจะ work ดีนะคะ
มีตลาดรองรับหรือยัง
ก็มีลูกค้าสนใจเรื่อยๆค่ะ
เหรอคุณผู้ชมค่ะเราเจอดาราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขาดีกว่า สวัสดีค่ะคุณธนง เป็นไงบ้างคะตอนนี้จาน โอเค กับสำหรับช่อง Workpoint TV โอ้ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมไม่เล่นเลยอ่ะ ไม่ไหวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เท่งกันดีกว่า หลังจากที่เราสัมภาษณ์ฮโหน่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินมาเจอดาราอีกคนหนึ่งก็คือเท่งค่ะ นี่คนนี้เลยนะคะ Workpoint TV ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มายืนต้อนรับเพื่อนช่างให้ action ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย คุณผู้ชมคะหลังจากที่เพื่อนช่างเราลงทะเบียนนะคะ แล้วก็เราได้คุยกับเพื่อนช่างบางส่วนแล้วนะคะ มาจากหลากหลายพื้นที่มากเลยค่ะคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันภายในงานของเรานะคะ ก็จะมีชุดจานโอเคค่ะ ที่มาโชว์ให้เห็นศักยภาพนะคะ receiver หน้าจอและก็ใบจานจริง ให้ test สัญญาณจริง ๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ว่าจานโอเคเนี่ยมีความคมชัดมากน้อยแค่ไหน หรือว่าในการติดตั้งเนี่ยจะง่ายแค่ไหนสำหรับคุณเพื่อนช่างนะคะ ก็จะมีเป็นตามจุดต่างๆค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนั้นนะคะทางฝั่งนี้ค่ะ ก็จะคึกคักไปด้วยอาหารการกินนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข้าวมันไก่ก็ดี ลูกชิ้นก็ดีนะคะ มีน้ำนะคะ ก็มีเพื่อนช่างของเราค่ะ ต่อคิวกันยาวเหยียดนะคะ เพราะว่าอาจจะมาแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อคิวด้วยเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ จะมีคิวตรงนี้รู้สึกจะเป็นน้ำดื่มค่ะคุณผู้ชมก็จะมีหลากหลายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนช่างเราดีกว่าดีค่ะ วันนี้รอต่อคิวดื่มน้ำอะไรดีคะวันนี้
กาแฟดีกว่า
กาแฟดีกว่าแต่เช้าเลยใช่ไหมจากไหนคะ
จันทบุรี
ฮะ จันทบุรีอู้มาไงอ่ะไกลอยู่นะ มาโดยส่วนตัวหรือว่ามารถเขาโอ้จันทบุรีตอนนี้ขายดีไหมจานดาวเทียม
ดีครับ
ขายดีครับ คุณผู้ชมค่ะพระเอกของงานในครั้งนี้ก็คือจานโอเคของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็มีเพื่อนช่างเนี่ยมารุมมาตุ้มกันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม เห็นอะไรในหน้าจอนี้บ้างเอ่ย
อ๋อเห็นโปรแกรมก็ดีมาก
ดีมากยังไงคะไหนอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ก็ ราคาก็ดีแล้วก็ มีความ คมชัดดี ครับ ดูสบายตาดีครับ ง่าย
แตกต่างจากแบบ C band ไหม
ก็ ดูสู้กับ C band ได้ครับ
โอ้โหได้เลยนะคะอย่างนี้ก็ขายง่ายเลยสิคะ
ขายให้ราคาไม่ย่อมเยาวอย่างนี้
ย่อมเยาวอย่างนี้มีตลาดรองรับไว้หรือยังคะสำหรับจานโอเค
มีครับผม
เหรอในพื้นที่ไหนเอ่ย
ปากน้ำครับสมุทรปราการ
ปากน้ำโอ้แต่ปากน้ำการแข่งขันก็สูงนะจานก็เยอะ
เยอะครับ
คิดว่าตัวเนี้ยจะไปตีตลาดในเรื่องของระบบ KU band ยังไงบ้าง
ก็สามารถไปตีตลาดได้ดี เพราะว่า มันสามารถใช้กับ จานระบบ KU แล้วก็ต้นทุนราคาถูกลง
ใช่
นะฮะก็จะทำตลาดได้
โอ้ยขอให้โชคดีนะคะ แล้วคนนี้ล่ะคะ ดูตั้งใจมากเลยอะไรจะตั้งใจขนาด
สวยดี
สวยดีด้วยเนาะเนาะถือไปก็ไม่อายใครใช่ไหมติดตั้งหลังบ้าน
น่าจะง่าย
น่าง่ายด้วยอ๋อแล้วเรามีไปแบบขายคุยกับลูกค้าไว้หรือยังเลย
อ๋อตอนนี้เพิ่งจะมาดูรายละเอียดก่อน
อยากเห็นอะไรในงานสัมมนาครั้งนี้บ้าง
ก็ยังไม่รู้ต้องดูก่อน
ต้องดูก่อน
จะเหมือนที่เมืองทองธานีเปล่า
แล้วครั้งนั้นเป็นไงครั้งนั้น
ดีดี
ประทับใจกันไป
ครับ
อยากเห็นอะไรบ้างคะสำหรับงานสัมมนาครั้งนี้
อยากเจออาจารย์สมพรครับ
อยากเจออาจารย์สมพรอย่าลืมขอถ่ายรูปนะ
ครับผม
โอเคขอให้โชคดีทุกคนขอบคุณค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ นอกจากลงทะเบียนแล้ว นอกจากได้ยนต์โฉมของชุดจานโอเคแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเพื่อนช่างค่ะ มีสั่งจองสินค้าภายในงานด้วย และที่สำคัญตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการพักค่ะ หลาย ๆ คนก็จะอย่างที่บอกแหละ พักทานอาหารอะไรกัน อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
รอคิวนานไหมลูกชิ้นเขาบอกว่าคนเยอะมาก
ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมเราไปต่อคิวหลาย ๆ คนทีเดียวเลย อร่อยอิ่มหรือยังคะ
อิ่มแล้ว
จากไหนจากไหนเอ่ย
ชัดกว่าลาดพร้าว
ลาดพร้าวครับ
จากลาดพร้าวไม่ไกลไม่ไกล มากันกี่คน3คนนี้เหรอคะ
4 คน
4 คนแล้วอีกคนไปไหนล่ะ
ทานอยู่ครับ
แล้วกินอิ่มแล้วเหรอคะ
กำลังรอเข้าแถวอยู่
เข้าแถวอยู่รออะไรรออะไร อยากกินเมนูอะไรวันนี้
อยากกินลูกชิ้น
อยากกินลูกชิ้น ดูหน้าละเหี่ยวมากเลยเพราะคิวมันยาวใช่ไหม
คิวมันยาวมาก
ยาวมากโอเคอดทนอดทนยังไม่ถึงเวลาเข้าสัมมนาแล้วก็รอไปก่อน
รอไปก่อนครับผม
ขอถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เป็นไงบ้างอยากถามวันนี้เนี่ยงานสัมมนาใหญ่ประจำปี PSI คนนี้แหละจะไปจิ้มใครล่ะ
ใหญ่มากๆขอบอกเลยใหญ่มาก
ๆแล้วรู้สึกยังไงตอนแรกแบบประทับใจหรือว่ารู้สึกแบบ
โอเคนะโอเคนะ
โอเคเลย
โอเคเลย ตามคอนเซ็ปต์
แล้วจานโอเคคิดว่ามาตอบโจทย์คนกรุงยังไงบ้าง
ผมว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะ รู้สึกเลยว่าดีมากๆ
ค่ะจะขายง่ายหรือยากขึ้น
ผมว่าขายง่ายนะ ขายง่ายและราคาก็โอเคนะ จริง
ๆทุกอย่างโอเคขนาดนี้ก็ไปได้สวย
แน่นอน
ตอนนี้ก็ได้เวลาของการที่เราจะเข้าห้องสัมมนาแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าฮอที่เราจัดสัมมนาเนี่ยก็คือเวทีของ Thailand Got Talent ค่ะคุณผู้ชมแต่งานสัมมนาครั้งนี้มีความพิเศษที่มากกว่าแค่ฮอธรรมดานะคะเพราะว่าภายในบรรยากาศงานในแต่ละช่วงเนี่ยเขาจะมีการแสดงจากทีมงานของ Workpoint นะคะไม่ว่าจะเป็นตุ๊กกี้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์ก็ดีนะคะรวมถึงจำอวดหน้าม่านโอ้โหมีเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเพื่อนช่างของเราเนี่ยก็ทยอยกันขึ้นมาเรียกได้ว่าแออัดมากนะคะพอเข้ามาข้างในค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นบูธของจานโอเคก็ดีค่ะไม่ว่าจะเป็น ฉากของรายการต่างๆอลังการมากทีเดียวค่ะ
สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
ในระหว่างที่รอเข้าไปในห้องสัมมนาใหญ่นะคะ คุณผู้ชมค่ะเพื่อนช่างของเราค่ะ ก็ได้ถือโอกาสมาดูสตูดิโอนะคะของ Workpoint รายการต่างๆ ซึ่งมีอยู่มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดเถิดเทิง ไม่ว่าจะเป็น บันเทิงลั่นทุ่งนะคะ ก็จะมีฉากที่เขาใช้ถ่ายทำละครถ่ายทำ รายการนะคะ ก็จะมีเยอะเพื่อนช่างของเราก็มาถ่ายรูปกันค่ะคึกคักมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับเขาดีกว่า รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะครั้งแรก
มา โอ้เหรอ
ปกติแฟนจะเป็นคนมาเอง
เหรอแล้วทำไมครั้งนี้ถึงตัดสินใจมาล่ะคะ
ก็พอดี เห็นโฆษณาอะไรที่บอกเขาบอกว่าเปิดอะไร
เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับการตลาด
ใช่ก็เลยอยากจะสนใจตรงนี้ด้วย
ว้าวจากไหนคะ
จากพระรามสอง
พระรามสองแถวนั้นตลาดจานขายดีไหม
ขายดีครับ
แล้วจานโอเคคิดว่าจะดีขึ้นไหม
จานโอเคคิดว่าจะดีขึ้นเพราะราคาถูกครับ
วันนี้มากี่ท่านคะ
ตัวเองอ่ะที่ร้านมาท่านเดียวแต่พาช่างมา 80 คนค่ะ
โอ้ ช่างอะไรเยอะขนาดนั้น
พอดีช่างลูกค้าของที่ร้านนะคะ
อ๋อ ทำไมเราถึงจะต้องแนะนำให้เขามาเยอะขนาดนี้มีความสำคัญยังไง
เพราะว่าหนึ่งเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของ PSI ซึ่งแบรนด์ PSI ก็คืออย่างที่รู้ๆกันก็ทุกคนรู้จักกันดีแล้วยิ่งเปิดตัวสินค้าใหม่เนี่ยก็จะต้องมีอะไรดีๆมาแน่นอนนะคะ ค่ะ
อยากเห็นอะไรในงานสัมมนาในครั้งนี้สำหรับตัวเอง
อยากให้ช่างเขาพอใจในสินค้ามากกว่าค่ะ
ว้าว
ใช่ แล้วก็ราคาก็คือเป็นราคาที่น่าพอใจด้วยแล้วก็คุณภาพของ PSI ค่ะ
คิดว่าจานโอเคเนี่ยจะมาตอบโจทย์คนเมืองยังไงบ้าง
ตอบโจทย์ในที่นี้ก็คือ1จานขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็สีสันวัยรุ่น ก็อย่างคนเมืองอ่ะก็คงชอบสีดำเพราะว่าวัยรุ่นมาก
นี่
ทันสมัย ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเพื่อนช่างของเรามาไกลจากภาคอีสานเลยค่ะ มาสัมมนาครั้งนี้โดยเฉพาะค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ ทำไมจะต้องมาไกลขนาดนั้น
อยากเป็นคนแรกอยากรู้
โอ้เหรอ
ครับผม
ถือว่าเป็นคนแรกที่รู้เกี่ยวกับในเรื่องของจานโอเค หรือว่างานสัมมนาครั้งนี้
โอเคครับ
เหรอ
สัมมนาโอเคอยากทราบ
ทำไมจะต้องเป็นคนแรกอ่ะมันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ความรู้สึกอยากเป็นเบอร์หนึ่ง
เอ้ย number one เลยว่าอย่างนั้น
ประมาณนั้นครับอยากมาดูที่นี่มากกว่า
ค่ะ
ครับ
กับรูปแบบใหม่ของที่นี่เลยคิดว่ายังไง
คิดว่ามันเป็น อะไรที่แปลกใหม่ในวงการจานดาวเทียมที่จะก้าวสู่ตลาดในยุคต่อไปครับ ก็อยากจะสัมผัสด้วยตัวเองก็เลยมาที่นี่
แต่จริงๆอุดรเนี้ยเขาจะติดจานที่เป็น C band มันน่าจะรับได้คมชัดกว่าค่ะจานโอเคเนี่ยจะไปตอบโจทย์ในลักษณะไหน
ตลาดในเมืองครับ ตลาดลูกค้าในเมืองที่ไม่มีพื้นที่ติดตั้งพื้นที่น้อย แล้วก็ราคาประหยัดครับ
ร้านเราอยู่ในเมืองไหม
อยู่ในเมืองครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็ง่ายเลย
ครับผม
มากี่คนมากี่คน
มาคนเดียวครับ ที่แรกจะมา3 คนติดน้ำท่วม
อุ้ยอุดรก็น้ำท่วมด้วย
ก็บางส่วนครับแต่ว่าก็มาที่นี่ก็เลยติดธุระก็เลยเหลือคนเดียว
ขอให้โชคดีกับจานดาวเทียมของจานโอเคนะคะกับ number one ของการที่มารับรู้ข้อมูลงานสัมมนานะคะขอบคุณค่ะคิดเห็นยังไงกับงานสัมมนาครั้งนี้คะ
ก็คิดว่าดีนะฮะเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ ในส่วนของช่าง ได้มารู้ว่าเกี่ยวเรื่อง อะไรอะธุรกิจของไอ้จานดาวเทียมเนี่ยมันเติบโตยังไงแล้วก็รู้ เทคนิคใหม่ๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้าสู่ตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกได้ มากขึ้นอะไรประมาณนี้
ก็สำหรับการทำการตลาดของจานโอเคนะครับของทาง PSI เนี่ยก็เชื่อได้ครับว่าคงประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า record หรือประวัติที่ผ่านมาเนี่ยทาง PSI เองก็สามารถทำการตลาดของจาน C band เนี่ยได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับจานโอเคเนี่ยก็คิดว่าเป็นทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่อยากจะติดจาน KU band นะครับก็สามารถติดตั้งได้ง่ายขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับสะดวกในการที่จะจัดหาจัดซื้อและช่างต่างๆเนี่ยก็คงเห็นนะครับด้านหลังเนี่ยผมคิดว่าช่างวันนี้ที่เห็นโอ้โหหลายพันนะครับหลายพันนะครับก็คิดว่า เป้าหมายของการขายหรือการตั้งเป้าเนี่ยไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับก็คิดว่าภายในคงเป็นไปได้ตามวางแผนแน่นอนแล้วครับเชื่อมั่นครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ งานสัมมนากำลังจะเริ่มแล้วค่ะ เพื่อนช่างของเรานะคะ ได้เข้ามาอยู่ในฮอลล์ของเวที Thailand Got Talent เรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มเอียดทุกพื้นที่จริงๆ ทุกที่นั่งจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชม 1,600 คนนะคะ ตอนนี้พิธีการกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห คึกคักมากคุณผู้ชม
ก็ชอบมากที่จะบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ยินมาตั้งนาน มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน ก็แค่พูดพูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกลับมาคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ขอเสียงคนหัวใจรักปลวกสยามคนนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนาน เฮ้เฮ้เฮ้ ขอเสียงคน PSI หัวใจเดียวกันค่ะ ต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องไม่ได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องไม่ได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องไม่ได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิเฮ้ย คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง มันก็กลัวว่าใจจะอ่อนงำกันไป จะทำยังไงมาเข้ามาอ้อนวอนขอ ทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่เลิกลา เรื่องเวลาไม่อยากจะเจอใครอีกแล้ว ไม่มันดูจะเหนื่อยเปลืองเวลาอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้ละก็รู้ละแต่เกมกันที่เลย อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อ งานต้องอย่างนี้นะก็รู้นะก็เกมกันไปเลย
ขอบคุณคุณตุ๊กกี้ครับ เอาละครับแค่วาไรตี้โชว์ชุดแรกก็สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขกับทุกท่านแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลเรื่องราวของ PSI กันต่อนะครับซึ่งผู้ที่จะให้ข้อมูลนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยครับเชิญครับ
เมื่อระบบจานดาวเทียมเริ่มขยายบทบาทเข้าสู่สังคมไทย จานดาวเทียมในยุคแรกยังเป็นระบบอนาล็อก จานมีขนาดใหญ่ต้องใช้ความชำนาญในการติดตั้ง ตลาดจานเวอร์ชัน1จึงเน้นกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการโดยเฉพาะ จานดาวเทียมได้ขยายตัวสู่ผู้ใช้บางกลุ่มที่มีความพร้อมด้วยปัจจัยหลาย ๆ ด้าน ในขณะที่เทคโนโลยีและการสื่อสารเริ่มขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตลาดจานเวอร์ชัน2 ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อระบบอนาล็อกได้ถูกแทนที่ด้วยโลกแห่งดิจิตอลเสารับสัญญาณแบบเก่าๆ เริ่มถูกแทนที่ด้วยจานดาวเทียม ตลาดจานเวอร์ชัน2 จึงได้ขยายกลุ่มลูกค้าสู่ตลาดใหญ่ ความต้องการเริ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัดที่มีปัญหาการรับชมด้วยเสาอากาศ เมื่อตลาดจานดาวเทียมเข้าสู่เวอร์ชัน3 ในยุคที่โลกกลายเป็นสังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบทำให้ตลาดจานดาวเทียมขยายตัวอย่างรวดเร็ว ความต้องการของลูกค้ามีมากขึ้น และในทางเดียวกัน ความหลากหลายของรูปแบบและแบรนด์สินค้าจานดาวเทียมก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ทำให้ตลาดจานในยุคนี้เกิดการตลาดแบบชี้นำมีการแข่งขันสูง วงการจานดาวเทียมเริ่มดุเดือด เอาละค่ะ มาถึงตอนนี้หลายคนคงเริ่มสงสัยว่า จากนี้ไปตลาดจานดาวเทียมจะก้าวไปสู่ทิศทางไหน โฉมหน้าใหม่ของตลาดจานเวอร์ชัน4 จะเป็นอย่างไร คนเดียวที่จะให้คำตอบคือ ผู้บุกเบิกวงการจานดาวเทียมในเมืองไทย ขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับ อาจารย์สมพรธีระโรจนพงศ์
สวัสดีครับ